อันนี้กรีดบาดนะครับผม เกิดจากแบบ ตอนนั้นยังกรีดกันไม่ค่อยเก่งนะ เราอัดน้ำหมักนะครับ ถ้าเราอัดน้ำหมักปุ๊บทีนี้มันจะเหมือนต้นนี้นะครับ นี่ มันจะสวยเลยนะครับ ปิดหมดเลยนะครับ น้ำหมักนะครับ แต่มันต้องใช้เวลานะครับกว่ามันจะฟื้นนะครับ ใช้เวลา นี่สมัยแต่ก่อนยังกรีดยางไม่เป็นนะครับไม่มีสื่อไม่มีโซเชียลเรียนรู้กันเองนะครับผมกว่าจะเป็น10 ปีที่แล้ว ก็จะมีบาดแผลเยอะหน่อยนะครับ แต่พ่อบอกว่าแต่ก่อนอะต้นเนี้ย เหมือนต้นนี้เลย นะครับ อัด เอาน้ำหมักอาบนะครับ เดี๋ยวฟื้นนะครับ มันจะเขาเรียกอะไร ผลิเปลือกนะไอเปลือกที่เสียนะเดี๋ยวมันจะผลิออกนะครับผม